สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งนะคะกับแนนนี่โอซาก้านะคะ วันนี้แนนนี่พาพี่ชาย ทั้งคู่นะคะมากินอีสานลาบก้อยนะคะ นี่มายั่วน้ำลายกันก่อน อะไรเนาะอะไรเอ่ย โหยน่ากินใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรเนาะอะไรเอ่ย โหยน่ากินจริงๆ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวกันให้ดูมาเลย มา จ้วงคำแรกก่อนเลย นี่ลิ้นหมูย่างเพื่อนๆ โหยน่ากินไหมล่ะ เขาชื่อว่าร้านอีสานลาบก้อยนะคะ อยู่ในซอยชัยพรวิถีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าร้านของเขานะคะ พ่อครัวแม่ครัวก็อยู่กันในนั้นเลย โอ้โหกำลังทำลิ้นหมูย่างนะคะ แล้วก็ไส้ตันย่างให้กินนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ มีเมนูมากมายนะคะ ลาบไส้ตันหมู ต้มปลาช่อนนมหมูย่าง โอ้โห เมนูเขามีหลากหลายจริงๆนะคะ นี่เครื่องของเขามีครบเลยค่ะ ทั้งต้ม ทั้งย่าง ทั้งปิ้ง ทั้งทอด โอ้โห อยากกินอะไรก็มากินที่นี่กันได้เลย อีสานลาบก้อยในถนนชัยพรวิถีนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ อันนี้เรียกว่าอะไร ซอยอยู่ ซอย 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 ซอยจุ ซอยจุนะคะ ใช่ไหมเอ่ย นี่ลิ้นหมูย่างกำลังย่างกันอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนๆ น่ากินมาเสิร์ฟแล้ว โอ้โห อืม น่ากินจริงๆ เดี๋ยวจะรีวิวการกินอร่อยให้ดูนะคะเพื่อนๆ ดูสิ มันน่ากินขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อีสานลาบก้อยอร่อยขนาดนี้น้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลย บอกเลยน้ำจิ้มนี้สุดยอด นี่ไอ้แบบนี้เป็นแบบขมนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ มีผักเครื่องเคียงให้ด้วยพริกกระเทียมถั่วผัก โอ้โห ถ้าไม่พอเนี่ยเติมได้ไม่อั้นนะคะ ขอบอกนี่ มากินคำแรกกันก่อนลิ้นหมูย่าง มา มา อืม อ้ำ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ ขอบอกสุดยอด นี่ อันนี้ก็ไส้ตันย่าง อันนี้ก็อร่อย อร่อยไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจก็ search ใน Google ก็ได้นะคะ อีสานลาบก้อย หนองปรือค่ะเพื่อนๆ อร่อยเลิศแน่นอน นี่ ท้ายรายการอย่าลืมอุดหนุนเสื้อกันนะคะ เพื่อสัมมนาคุณกับช่องแนนนี่โอซาก้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังจะมีแว่นตาสวยๆด้วยนะคะ นี่นี่แว่นตาสวยๆนะ อุดหนุนกันได้ สองร้อย บาท แว่นตาเสื้อก็ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแนนนี่โอซาก้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย